จินตนาการว่าคุณยืนอยู่บนรันเวย์ขณะที่เครื่องบินเจ็ตเตรียมพร้อมสำหรับการบินขึ้นร่างเพรียวบางของมันส่องแสงระยิบระยับใต้แสงอาทิตย์ เครื่องยนต์ส่งเสียงคำรามลึกและในไม่กี่วินาทีมันพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับสายฟ้าแลบ แต่นี่ไม่ใช่เครื่องบินเจ็ตธรรมดานี่คือ F-35 Lightning II หนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัย และเป็นที่ถกเถียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปดูว่า F-35 ทำงานอย่างไร โดยอธิบายให้ง่ายที่สุด แต่ยังคงเปิดเผยเทคโนโลยีอันซับซ้อนที่ทำให้มันเป็นอัญมณีแห่งสงครามทางอากาศยุคใหม่ อยู่กับเราจนถึงท้ายสุด เพราะคุณจะไม่เพียงแต่รู้ว่าอะไรทำให้เครื่องบินนี้พิเศษ แต่ยังรู้ด้วยว่าทำไมมันถึงเป็นสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งการครองน่านฟ้า เมื่อมองครั้งแรก F-35 อาจดูเหมือนเป็นเครื่องบินล่องหนทั่วไปการออกแบบที่เป็นมุมเหลี่ยมปลายจมูกแหลมและปีกลาดเอียงทำให้คล้ายกับเครื่องบินลำอื่นที่เราเคยเห็น เช่น F-22 และคืออันโด่งดัง แต่ความลับของ F-35 คือมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินลำเดียว แต่คือ 3 รุ่นในตระกูลเดียวกัน F-35M ถูกสร้างขึ้นสำหรับกองทัพอากาศใช้รันเวย์ปกติ F-35B ถูกสร้างขึ้นสำหรับนาวิกโยธิน สามารถขึ้นบินในระยะสั้น และลงจอดแนวดิ่งได้ หมายความว่ามันสามารถปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็ก หรือฐานทัพหน้าได้สุดท้าย F-35C ถูกออกแบบสำหรับกองทัพเรือมีปีกที่ใหญ่กว่า และช่วงล้อที่แข็งแรงกว่ารองรับแรงกระแทกจากการลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน กล่าวโดยสรุป F-35 ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์สำหรับหลายเหล่าทัพเพื่อลดความจำเป็นในการมีฝูงบินที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฟังดูมีประสิทธิภาพในทางทฤษฎี แต่ก็นี่เองที่ทำให้เครื่องบินนี้มีราคาแพง และเป็นที่ถกเถียงสิ่งที่ทำให้ F-35 น่าสนใจจริงๆ คือการผสมผสานระหว่างความล่องหน เซ็นเซอร์และพลังคอมพิวติ้งไว้ในแพ็กเกจเดียว รูปร่างของเครื่องบินถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อเบี่ยงเบนคลื่นเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้น ผิวของมันถูกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับเรดาร์พิเศษที่ทำให้มันล่องหนกว่าเดิม แต่ความล่องหนเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เครื่องบินขับไล่ดีขึ้น จุดแข็งจริงๆของ F-35 อยู่ภายในราวกับคอมพิวเตอร์บินได้ มันมีเซ็นเซอร์ติดตั้งรอบลำตัวที่สแกนสภาพแวดล้อมตลอดเวลา เซ็นเซอร์เหล่านี้ตรวจจับสัญญาณเรดาร์ความร้อนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์และแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวบนพื้นดิน สิ่งที่ทำให้มันล้ำหน้าคือความสามารถในการรวมข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน และนำเสนอให้กับนักบินในภาพที่ชัดเจนแทนที่นักบินจะต้องมองจอมอนิเตอร์หลายจอแล้วพยายามประมวลผลด้วยตนเอง F-35 ทำงานทั้งหมดแทนมันรวบรวมข้อมูลกรอง และแสดงผลในรูปแบบที่อ่านง่ายลองนึกภาพว่าคุณอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยหลายร้อยเสียง แต่แทนที่จะได้ยินเสียงวุ่นวายคุณกลับได้ยินเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการนั่นคือสิ่งที่ F-35 ทำให้การรบง่ายขึ้นคุณสมบัตินี้เรียกว่า Sensor Fusion และมันทำให้เครื่องบินนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่เป็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้าความจริงแล้ว F-35 สามารถส่งข้อมูลไปยังเครื่องบินลำอื่น กองกำลังภาคพื้นดิน และเรือรบสร้างสนามรบเครือข่ายที่ทุกคนเห็นภาพเดียวกันแบบเรียลไทม์แล้วหมวกนักบินล่ะ มันอาจเป็นเทคโนโลยีที่เจ๋งที่สุดที่เคยสวมบนหัวมนุษย์ด้วยราคาที่สูงเกือบครึ่งล้านดอลลาร์ หมวกใบนี้ไม่ได้มีไว้แค่ป้องกันศีรษะ แต่มันเชื่อมโยงโดยตรงกับเซ็นเซอร์ของเครื่องบิน ด้วยหมวกนี้นักบินสามารถมองทะลุตัวเครื่องบินได้จริงๆ กล้องที่ติดตั้งรอบ F-35ส่งภาพสดมายังหมวก เมื่อมองลงนักบินสามารถเห็นทะลุพื้นของเครื่องบิน ลองจินตนาการว่าเหมือนเล่นวิดีโอเกมที่มีเพื่อฉายขึ้นตรงบนกระบังตาแสดงเป้าหมายการนำทางและข้อมูลอาวุธทั้งหมดนักบินจึงกลายเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องบิน สามารถเล็งอาวุธเพียงแค่ใช้สายตามองเป้าแล้วสมรรถนะการบินล่ะ F-35 ใช้เครื่องยนต์เผยออนวิทมี F-135 เครื่องเดียวที่ส่งพลังที่สุดเครื่องหนึ่งในโลกสร้างแรงขับได้ถึง 43 000 ปอนด์เพียงพอที่จะทำให้มันบินได้เกินมัค 1.6 หรือราว 1,200 ไมล์ต่อชั่วโมงแม้จะไม่ใช่เครื่องบินที่เร็วที่สุด แต่ความเร็วไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ F-35 อันตรายสิ่งสำคัญคือความสมดุลระหว่างความล่องหนการส่งตัว ระยะบินและเซ็นเซอร์ล้ำสมัย F-35 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการดวลกลางอากาศแบบยุคสงครามเย็น แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัวตอนนี้มาพูดถึง F-35B ซึ่งอาจน่าตื่นตาที่สุดในบรรดารุ่นทั้งหมด มันสามารถบินขึ้นในรันเวย์สั้นและลงจอดแนวดิ่งได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ วิศวกรได้สร้างระบบ อิฟูฟานพิเศษไว้ด้านหลังห้องนักบินเมื่อเข้าสู่โหมดแนวดิ่งฝาปิดบนและใต้ลำตัวจะเปิดออกพัดลมยกจะดูดอากาศเข้า ขณะที่หัวฉีดด้านท้ายหมุนลงสร้างแรงยกสมดุลทำให้เครื่องบินสามารถลอยอยู่กลางอากาศได้ การได้เห็นเครื่องบินหนัก 30 ตันลอยนิ่งกลางอากาศก่อนลงจอดบนเรือมันเหมือนภาพจากหนังไซไฟ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องแลกด้วยราคา โครงการ F-35 เป็นโครงการอาวุธที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ค่าพัฒนาผลิตและบำรุงรักษารวมแล้วมากกว่า1ล้านล้านดอลลาร์ นักวิจารณ์บอกว่ามันแพงเกินไป และซับซ้อนเกินไป และบางคนยังบอกว่ามันพยายามทำหน้าที่มากเกินไป โดยเป็นทั้ง 3 รุ่นในหนึ่งเดียว ฝ่ายสนับสนุนโต้ว่าค่าใช้จ่ายกระจายไปในหลายประเทศ พันธมิตร และเทคโนโลยีของมันก็ไร้คู่แข่ง ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ F-35 ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำสงครามทางอากาศไปตลอดกาลในการฝึกซ้อม F-35 เคยทำอัตราส่วนการสังหารสูงถึง 20 ต่อ 1 เมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นเก่า หมายความว่า F-35 หนึ่งลำสามารถจัดการเครื่องบินศัตรูได้ถึง 20 ลำก่อนถูกโจมตีแม้มันไม่ได้หมายความว่า F-35 จะไร้เทียมทาน แต่ก็แสดงให้เห็นถึงพลังของความล่องหนและเซนเซอร์ฟิลฟิล์มในสงครามสมัยใหม่ใครที่เห็นก่อนมักจะชนะ และ F-35 ถูกออกแบบมาเพื่อให้แน่ใจว่านักบินจะเป็นฝ่ายเห็นก่อนเสมออีกแง่มุมที่น่าสนใจคือ F-35 สามารถเป็นตัวคูณกำลังรบแม้จะไม่ยิงสักนัด แต่มันสามารถส่งข้อมูลชี้เป้าให้อากาศยานหรือระบบบนพื้นดินได้ ด้วยเหตุนี้มันจึงเปรียบเสมือนกองหลังควอเตอร์แบ็กมากกว่าตัวโจมตีด่านหน้าคอยสั่งการและให้ข้อมูลกับระบบอื่น ต่อเพื่อทำการโจมตีแต่ก็อย่าประมาทพลังของมัน เพราะ F-35 สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศไปจนถึงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง ในโหมดล่องหนมันเก็บอาวุธไว้ในช่องบรรทุกภายในแต่เมื่อไม่ต้องการความล่องหนมากนัก มันสามารถบรรทุกอาวุธเพิ่มเติมภายนอกปีกได้ความอเนกประสงค์ของ F-35 ยังขยายไปนอกเหนือจากการรบเพราะด้วยกล้องและเซ็นเซอร์ขั้นสูงมันยังสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินลาดตระเวน รวบรวมข่าวกรองให้กับผู้บัญชาการทำให้มันมีค่าทั้งในสงคราม และภารกิจสอดแนมสันติภาพกล่าวได้ว่ามันสามารถทำงานแทนเครื่องบินหลายประเภทในลำเดียวอย่างไรก็ตาม F-35 ก็ไม่สมบูรณ์แบบการบำรุงรักษาเป็นปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะการรักษาสภาพผิวเคลือบล่องหนซึ่งใช้เวลานานและมีค่าใช้จ่ายสูง ซอฟต์แวร์ที่เป็นหัวใจสำคัญก็เคยมีปัญหาล่าช้าและบั๊กนักบินบางคนบ่นเรื่องการมองเห็นด้านหลังที่จำกัด แม้หมวกนักบินจะช่วยได้แต่ถึงอย่างนั้น ก็ยังไม่มีเครื่องบินลำใดที่รวมทุกอย่างได้สมบูรณ์เท่ากับ F-35 เมื่อมองภาพรวม F-35 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือการเปลี่ยนผ่านจากความเร็วและการทรงตัวไปสู่การครองข้อมูล สงครามในปัจจุบันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครมีเครื่องบินที่เร็วหรือแรงกว่า แต่ขึ้นอยู่กับใครมีข้อมูลที่ดีกว่า มองภาพได้ชัดเจนกว่า และโจมตีได้แม่นยำก่อนศัตรูจะทันตอบสนอง F-35 ถูกสร้างมาเพื่อสงครามประเภทนี้ ที่ซึ่งความรู้คือพลังและการเชื่อมต่อคือชัยชนะสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ใช่แฟนการบินวิธีเข้าใจง่าย ต่อคือเปรียบ F-35 เหมือนสมาร์ทโฟนในขณะที่เครื่องบินรุ่นเก่าเหมือนโทรศัพท์ฝาพับโทรศัพท์ฝาพับยังโทรออกและส่งข้อความได้ เช่นเดียวกับเครื่องบินรุ่นเก่าที่บินและยิงได้แต่สมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับเครือข่ายมีแอป กล้องระบบนำทางและอื่นๆอีกมากมาย F-35 คือสมาร์ทโฟนแห่งท้องฟ้าเป็นแพลตฟอร์มหลายบทบาทที่รวมทุกสิ่งไว้ในระบบเดียว แม้จะยังมีการถกเถียงเรื่องค่าใช้จ่ายและความซับซ้อน แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ F-35 ได้กำหนดทิศทางแห่งอนาคตของการรบทางอากาศประเทศที่มี F-35 ไม่เพียงได้เครื่องบิน แต่ยังได้เข้าร่วมระบบแชร์ข้อมูลที่ทุกนักบินเรือรบ และกองกำลังภาคพื้นดินที่เชื่อมโยงได้รับประโยชน์ร่วมกัน และนั่นอาจเป็นสิ่งที่ตัดสินแพ้ชนะในสงครามสมัยใหม่ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณได้ยินเสียงคำรามลึกของเครื่องยนต์เจ็ตและเห็นเงาร่างเพรียวตัดผ่านท้องฟ้าจำไว้ว่ามันอาจเป็น F-35 และหมิงแย่เครื่องจักรที่รวมความล่องหนเซ็นเซอร์และพลังคอมพิวติงเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือการปฏิวัติการบินและนี่คือการเดินทางของเราในโลกของ F-35 เครื่องบินที่ทั้งน่าหลงใหล และเป็นที่ถกเถียงทั้งล้ำยุคและเปี่ยมประโยชน์คำพูดสุดท้าย Full F-35 วัตฟักเซ็กซ์เพนซิมพลี